สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับอนุสาวรีย์ช้างเผือก ในจังหวัดเชียงใหม่ ตามประวัติกล่าวว่าอนุสาวรีย์ช้างเผือกมีความสำคัญต่อเมืองเชียงใหม่ ทั้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมความเชื่อ มีประวัติความเป็นมาปรากฏในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ โดยแบ่งเป็นสองความเชื่อ รูปปั้นช้างที่สร้างขึ้นในเมืองเชียงใหม่ มีทั้งช้างเผือกที่เป็นอนุสาวรีย์ซึ่งต่อมากลายเป็นช้างเผือกอารักษ์เมืองและหรือเสื้อเมือง และช้างในฐานะอารักษ์เมืองเช่นกัน แต่มีที่ตั้งอยู่อีกแห่งหนึ่งเป็นรูปช้างเผือกสองเชือก และช้างดังกล่าวมีความสำคัญต่อเมืองเชียงใหม่ ทั้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมความเชื่อ ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจไม่น้อย เฉพาะรูปช้างเผือกที่เป็นอนุสาวรีย์มีประวัติความเป็นมาปรากฏในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ว่า ในสมัยพระเจ้าแสนเมืองมา กษัตริย์ลำดับที่เจ็ดในราชวงศ์มังรายนั้น ล้านนากับสุโขทัยมีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกัน ครั้งหนึ่งกษัตริย์ของสุโขทัยคือพระเจ้าไสลือไทย เกิดความขัดแย้งกับกษัตริย์อยุธยา จึงได้มีราชสารมาขอกองทัพเชียงใหม่ ไปช่วยรบกับอยุธยา พระเจ้าแสนเมืองมาทรงยกกองทัพไปช่วย เมื่อถึงสุโขทัยได้ตั้งทัพอยู่นอกเมือง แล้วพักพลรอให้พระเจ้าไสลือไทยออกมาต้อนรับ แต่เหตุการณ์กลับเป็นว่าสุโขทัยยกทัพเข้ารอบโจมตีทัพเชียงใหม่ในเวลาดึกของคืนหนึ่ง โดยไม่ทันได้ตั้งตัว ทัพเชียงใหม่แตกพ่าย พระเจ้าแสนเมืองมาพลัดหลงออกนอกกองทัพ เสด็จหนีไปทางทัพสลิดและได้พบชายสองคน คนหนึ่งชื่อไอ้ออก อีกคนหนึ่งชื่อไอ้ยี่ระ บุคคลทั้งสองได้ผลัดกันแบกพระองค์ไปตามทางจนถึงเมืองเชียงใหม่ คุณความดีครั้งนั้น พระยาแสนเมืองมาทรงได้ปูนบำเหน็จทั้งสองเป็นขุนช้างซ้ายและขุนช้างขวา โดยให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางทิศใต้ของเชียงโฉมทางทิศตะวันออก จากนั้นทั้งสองได้สร้างรูปช้างเผือกไว้ซ้ายขวา โดยให้มีช่องทางเดินระหว่างช้างทั้งสองเชือก ความตอนนี้จะมีอยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ฉบับวัดพระงามเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ผูกที่สาม ซึ่งถ้าสนใจก็ต้องไปหาอ่านเอานะครับ เพราะเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระเจ้ากาวิละ เจ้าประเทศราชเชียงใหม่ได้สร้างรูปปั้นช้างเผือกสองเชือก มีขนาดโตเท่ากับช้างตัวจริง และค่าซุ้มโค้งคลุมช้างเอาไว้ ให้มองเข้าไปทางด้านหัวช้าง มีกำแพงล้อมรอบทั้งสี่ทิศ และมีประตูเข้าออกได้ ทาด้วยสีขาวทั้งตัวช้างและกำแพง ช้างเชือกที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ชื่อว่าปราบจักรวาล ส่วนช้างเชือกที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ ชื่อว่าปราบเมืองมารหรือปราบเมืองมารยักษ์ เมื่อวันเสาร์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน เจ็ด พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสาม สร้างไว้ทางหัวเวียงนอกประตูช้างเผือก และทางฝั่งฟากตะวันออกของถนนช้างเผือก จากการสร้างอนุสาวรีย์ช้างเผือกสองเชือกนี้ จึงเป็นเหตุให้ในสมัยหลัง ชื่อประตูเมืองเชียงใหม่ ด้านเหนือเดิมชื่อประตูหัวเวียง ก็ได้เปลี่ยนชื่อเรียกเป็นประตูช้างเผือก ตามชื่ออนุสาวรีย์ในปัจจุบันนั่นเอง อนุสาวรีย์ช้างเผือกของไอ้ออกกับอ้ายยีระจะมีความเป็นมาที่แท้จริงอย่างไร ผู้คนในสมัยปัจจุบันไม่มีใครพบเห็น อย่างไรก็ตาม รูปอนุสาวรีย์ดังกล่าว จะมีอายุยืนนานเพียงใดไม่ปรากฏหลักฐาน แต่พบว่ามีการสร้างรูปช้างเผือกขึ้นใหม่ ณ บริเวณใกล้เคียงกัน ในสมัยพญาติโรกราชครั้งหนึ่ง และในสมัยพระเจ้ากาวิระอีกครั้งหนึ่ง แต่การสร้างสองครั้งหลังนี้ เป็นการสร้างขึ้นในฐานะอารักษ์เมือง หรือเสื้อเมือง ซึ่งต่างจากการสร้างครั้งแรกที่สร้างในฐานะเป็นอนุสาวรีย์นั่นเอง